นี่คือห้างใหญ่อยู่นะครับ พี่น้องครับนี่
ไปดับบ่
อ่ายังมี น้ำหวานอยู่นะครับตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้สภาพทุกท่านมา เอาห้างมิมนะครับ ห้างใหญ่ครับ อ่ะ มาเมืองกันครับพี่น้องครับ ต้อง เปิดทางก่อนนะครับเนี่ย ใบใหม่ลายงาใหม่ต้นไส้เกาหลีนะครับกิ่งลาย มาเห็นห้างอยู่ใน เขตชุมชนนะครับในบ้านคนนะครับ
ต้องเอาออกเนาะ
ต้องเอาออกนะครับเพื่อความปลอดภัย มิมนี่ส่วนมากก็จะเห็นอยู่ไกลๆน้ำนะครับพอดีเพิ่น สงสัยเพิ่นเห็นว่ามีบ่อปลาหรือว่า มีน้ำอยู่ก็เลยมาเฮ็ดห้างอยู่เนาะนะครับ ฮะ
ได้ไปเลย
นี่จับกิ่งหน่อยมันนี่จับไปคล้องไว้ซิ เอ้ยประคองไว้เด้อ
อืม
อ่ะ ยกขึ้นดีๆได้ปะ
โอ้ยมันนั่น
ติดตรงไหน
ตัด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 นี่นี่นี่เอานี่เอานี่เอานี่แตกแล้วบอบอบอ
นี่บ่ อ่าค่อยๆออกมา
นี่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  นี่นี่นี่
มองไหน
นี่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 น้อยนี่ สิได้น้อยนี่บอนี่นี่นะใส่มือข่อยเนี่ย
นี่บ่ อ๋อนี่บ่
อืมนิ้วมือข่อยจงไว้น้ำ
<laughs> อ่ะ
รุ่นอีก
นี่นะครับ ห้างใหญ่อยู่ครับนี่ น้ำหวานก็มีบอกะ <laughs>
โอ้ยผมมีอีกแล้วมีอยู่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 
มีนิดเดียว มีนิดเดียวครับ โอเคครับ อ่ะทำไร ถูกก่อนนะครับ ไปบ้าน นี่นะครับผม น้ำหวานมีหน่อยเดียวนะครับ เออ น้ำหวานมีหน่อยเดียวนะครับ แทบสิบ่เหลือ ฮะ
ต้องเอาออกให้ดี
<laughs> แทบสิบ่เหลือนะครับโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เอาห้างนิ่มนะครับเอาออกนะครับเพราะว่าอยู่ในบ้านคนเนาะ อันตรายนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอ่าเพิ่นเลี้ยงปลานะครับมันก็เลยอ่า มี อุดมสมบูรณ์นะครับประมาณนั้นนะครับก็เลยมา เฮ็ดห้างอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนครับ สบายดีสุขสุขคนครับสวัสดีครับ